ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็หลายคนก็ไม่เข้าใจนะคะพยายามจะทำความเข้าใจแต่ไม่เข้าใจเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยมีหนังสือแจ้งออกมานะคะจากสินมั่นคงประกันภัยค่ะกรณีที่มีการบอกเลิกประกันภัยโควิดเจอจ่ายจบหรือโควิด
ครับ
ทู in วันเนี่ยนะคะพร้อมคืนเงินให้กับลูกค้าภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่กรมธรรม์ประกันภัยสิ้นผลบังคับนะคะโดยเนื้อหาเนี่ยนะคะก็คือสินมั่นคงประกันภัยออกหนังสือบอกว่าเนื่องจากการระบาดของโรคติดเชื้อโควิดที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องและมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในอัตราสูงจึงนับเป็นภาวะวิกฤตด้านสาธารณสุขในระดับที่ท้าทายจนไม่สามารถคาดการได้และจำเป็นต้องใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยการติดเชื้อแบบเจอจ่ายจบตามเงื่อนไขและข้อกำหนดโดยให้กรมธรรม์ประกันภัยสิ้นสุดความคุ้มครองทั้งฉบับค่ะโอ้โหพอมีการแพร่
อ่าฮะ
หนังสือฉบับนี้ออกมาเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าโอ้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลย
โอ้โหอิน inbox ผมแทบแตกครับคุณวราพร
นะคะคือเรื่องนี้ถึงขั้นเป็นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งนะคะ
ฮะ
ไปในทางที่ไม่ค่อยจะพอใจคือไม่พอใจเลยล่ะสำหรับลูกค้าจำนวนมากนะคะจนกระทั่งเกิดแฮชแท็กเนี่ยค่ะสินมั่นคงขึ้นมาก็คือเห็นแฮชแท็กนี้ก็รู้เลยพูดกันถึงเรื่องอะไรนะคะติดอันดับเทรนด์
ครับ
Twitter มีคนเข้าไปแสดงความเห็นจำนวนมากเป็นพันข้อความทีเดียวนะคะล่าสุดค่ะเมื่อช่วงบ่ายๆคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยก็ออกคำสั่งแล้วค่ะห้ามยกเลิกประกันโควิดนี่คำสั่งนี้ก็ออกมานะคะโดยเลขาธิการของคปภ.คุณสุทธิพลทวีชัยการบอกว่าจะเร่งหารือกับตัวแทนสินมั่นคงนะคะเพื่อขอให้ยกเลิกการออกประกาศบอกเลิกการประกันภัยโควิดโดยด่วนเพื่อให้ความคุ้มครองกับประชาชนเหมือนเดิมแต่ถ้าหากสินมั่นคงยังไม่ยอมทำตามทางคปภ.ก็พร้อมที่จะยกระดับโดยใช้แนวทางทางกฎหมายค่ะบังคับห้ามบอกเลิกประกันโควิดเพื่อให้คุ้มครองแก่ประชาชนต่อไปนะคะนี่นะคะก็เรียกว่าวุ่นเอาเรื่องเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าของสินมั่นคงพอเห็นประกาศนี้นะคะขณะที่สภาองค์กรผู้บริโภคค่ะอาสาเป็นตัวแทนฟ้องเอกชนบอกเลิกประกันโควิดไม่เป็นธรรมนะคะเรื่องนี้ซึ่งผู้บริโภคที่ถูกบอกเลิกสัญญากรมธรรม์ประกันภัยโควิดอย่างไม่เป็นธรรมนั้นสามารถแจ้งร้องทุกข์แล้วก็ขอให้ช่วยฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคได้นะคะเขาก็จะมี
ฮะ ฮะ ครับ
คิว อาร์ Code ให้สแกนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ
นี่ฮะ
สแกน คิว อาร์ Code นี้เลยถ้าหากว่าถูกบอกเลิกสัญญากรมธรรม์ประกันภัยโควิดอย่างไม่เป็นธรรมแล้วก็เขาก็จะเป็นตัวแทนฟ้องนะคะเป็นคดีแบบกลุ่มช่วยผู้เอาประกันภัยเต็มที่นะคะโอ้โหพอมีพอสินมั่นคงเนี่ยประกาศตรงนี้ออกมาประกันภัยเจ้าอื่นๆเนี่ยก็ต้องออกประกาศอีกเช่นกันบอกของเขาไม่ยกเลิกนะคะหลายเจ้าเลยทีเดียวนะคะ
คือสินมั่นคงจะยกเลิกได้หรือยกเลิกไม่ได้แต่ที่ผลกระทบแน่นอนครับคือธุรกิจประกันภัยภาพลักษณ์ของธุรกิจประกันภัยได้รับผลกระทบจากกรณีนี้แน่นอน
ค่ะ
นะฮะ